ก็กราบสวัสดี เอฟ ซี เฮียหมีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนนะจ้านะพวกผมเฮียหมีที่รักทุกคนนะ ช่องนี้ช่องเฮียหมีที่รักฝากกด subscribe คนละหนึ่งครั้งมา Ganesha Fortune ทุกคนนะเป็นเฮียริช สวิตเซอร์แลนด์แจ้งเกมเข้ามาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูในกลุ่มนะครับ ในกลุ่ม Lucky Time เฮียริช สวิตเซอร์แลนด์แจ้งเกมเข้ามามีเกม Ganesha Fortune ด้วยนะเราอยากเล่นเหมือนกันเกมนี้ไม่ได้มาจัดให้ เอฟ ซี ดูนานแล้วทุกคนนะโอเคเข้ากลุ่มแบบนี้ไม่ต้องพูดมากนะ ปักหมุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อนงดเล่นตามนะครับนะไปเลยครับผม Ganesha Fortune เพื่อน love go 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 มา ฮัลโหลโมโต้กับทุนหนึ่งพัน ทุนหนึ่งพัน bet เท่าไหร่ดี ทุนหนึ่งพัน bet เท่าไหร่มันจะแตกดีใช่ไหม ต้องบอกว่า bet เท่าไหร่มันถึงจะแตกดีใช่ไหม เราลองจัดที่ bet สี่แล้วกัน bet สี่นะ ลองซื้อเลยดีกว่าโอ้โห bet สี่สามร้อยวะ ไปลองซื้อที่ bet สี่แล้วกันไป จากในช่วง Lucky Time ไม่ต้องมีอะไรมากซื้ออย่างเดียวเพื่อนนี่กูกดซื้ออย่างเดียวเลย โบะได้อยู่ต่อเนื่องไปฟรับได้อยู่ลูกเคว่าไง รัตนามาไหมรัตนาไม่มาเพื่อน โบะลูกคิวเต็มแผงดอกนี้ได้อยู่ ฟรับไหมไม่ฟรับนะไม่ฟรับนะเพื่อนนะ ไม่ฟรับฟรับเลยนะ ว่าไงลูกเจดอกนี้นะโบะ ลูกเอได้อยู่ลูกคิวเชื่อมมาหน่อยดิลูกคิวเต็มแผงแบบนี้เออวายเชื่อมสองตัวโบะตัวคูณสองตัวคูณหกคูณสิบสองโบะไป ร้อยห้าสิบสามเพื่อน โอ้โห โอ้โหดอกแรกก็โบ๊ะบะเลย ดอกแรกก็โบ๊ะบะเลยเพื่อน love ได้กำไรมานิดหน่อยนะทุนละสามร้อยเมื่อกี้เราซื้อไปสามร้อยนะฟรับได้อยู่ขอตัวไวมาหน่อยเด้ ตัวไวทำงานหน่อยเด้คูณสองมาเลยเออ โอ้โห แต่ไม่คำนวณคูณให้เราอะฟรับได้อยู่ขอลูกเจงามๆลูกสิบช่องสองลูกสิบช่องหนึ่งลูกสิบช่องหนึ่งเพื่อน love ลูกโอ้โห สามร้อยเก้าสิบหกไปก่อน โอ้โหได้กำไรเก้าสิบหกบาท ได้อยู่ไปดอกนี้ รัตนามาแล้วรัตนามาแล้วเพื่อน love รัตนามาแล้วเออฟรับได้อยู่ไป ซื้ออีกสักรอบแล้วกันเรามันสายซื้อใช่ไหม เรามาสายซื้อ bet ทุนหนึ่งพัน bet เท่าไหร่ใช่ไหม ปกติทุนหนึ่งพันผมก็จัดประมาณเนี้ยจัด bet สี่ได้สามร้อยใช่ไหมเราสามารถจัดได้สามสามครั้งอะนะ โอ้โหดอกนี้ว่าไงสิบเต็มแผงเพื่อน love มาใครบอกเกมนี้เป็นเกมเกลือแห่งบีวายมาไอ้ควายมาวัววัวมาแล้ว scatter ว่าไง scatter ว่าไงเพื่อนมาสองนะ ดอกนี้ฟรีดอกนี้ได้นอกไปกดซื้อเลยไม่ต้องยอมไม่ต้องหยุด ไปฮะ แปดหมุน โบบานไหนเฮียริสสวิตเซอร์แลนด์แช่งเกมนี้มาจริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่เฮียริชสวิตเซอร์แลนด์ถนัดด้วยนะ เฮียริสเขาถนัดเกมนี้ใช่ไหมแกบอกว่าเป็นเกมที่มันแบบส้นตีนแห่งปีเลย เกมเฮียนี้แตกยากสัตว์ มาลูกสิบโบะว่าไง อ๋อดอกนี้ใครบอกว่าแตกยากเฮียริสแจ้งมาเองใช่ไหม เราก็ต้องจัดหน่อยดิ จัดให้มันรู้จักกันไปเลยเพื่อน จัดให้มันรู้จักกันไปเลยเพื่อนมาได้อยู่ดอกนี้ว่าไง ทุนหนึ่งพัน bet เท่าไหร่ดีมาดูแล้วกันว่าทุนหนึ่งพันเล่น bet เท่าไหร่ดีไป โบะได้อยู่ นี่เรากำไรมาสี่ร้อยแล้วนะเราทุนพาทุนมาหนึ่งพันนะเพื่อนนะ รอบนี้ก็กำไรนะแต่กำไรกำไรไม่มากกำไรร้อยสี่สิบบาท ขอขยับ bet แล้วกัน bet ห้านะไป bet ห้าสามร้อยเจ็ดสิบห้านะ บอกแล้วเรามันสายซื้อเพื่อนเยี่ยปั่นเสียเวลาว่ะ ได้อยู่ดอกนี้ว่าไงเพื่อน love โบะไหมโบะไหมลูกเอบัฟวายเชื่อมสองตัว ได้อยู่ไป โบะคูณสิบสองเออ ลูกเคว่าไงลูกเคกรอบทองเป็นวายดิ มันต้องอย่างนั้นลูกสิบลูกเอได้อยู่ ลูกสิบว่าไง ลูกสิบช่องหนึ่งได้อยู่วัวมา ลูกสิบมาแล้วเพื่อน love มาแล้ววัวจ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เพื่อนนะ โบะได้อยู่ ลูกสิบว่าไงเออ ลูกเค ลูกเจช่องสาม ไม่มีวายเชื่อมต่อเลย อาย อายดอกนี้เออยังขาดทุนอยู่เลยโอ้โหดูสิบมาดิ ดูสิบมาดิเพื่อน ลูกเจรับมาของานเชื่อมงานไหลลูกสิบได้อยู่วายเชื่อมสองตัวลูกเออายลูกเอไม่มาคูณสิบสองไปร้อยแปด ขาดทุนอยู่อีก ขาดทุนอยู่อีกซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้านะ เราซื้อมาสามร้อยเจ็ดสิบห้าเพื่อน love ขาดทุน ไม้นี่ขาดทุน จริงๆกำไรต่อวันมันสามสี่ร้อยก็พอได้ค่าขนมนะทุกคนนะทุนหนึ่งพันใช่ไหมกำไรสามสี่ร้อยถือว่าได้ค่าขนมแล้วเออ เฮ้ย scatter เข้าฟรี เข้าฟรีเฉย scatter เข้าฟรีเฉยเพื่อนมา ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องไหม ลูกสิบว่าไงเต็มแผงเออ ลูกสิบต่อเนื่องเลยเออไวเชื่อมสองตัวของลูกเคได้อยู่ลูกคิว คูณสิบสองโบ๊ะไปเจ็ดสิบสองนะ ลูกเคว่าไงดอกนี้ไม่มา ไม่เป็นไรรอบนี้แตกไม่แตกก็ถือว่าของฟรีนะเพื่อนนะ รอบนี้แตกไม่แตกก็ถือว่าเป็นของฟรี ไป วายเชื่อมดอกนี้ลูกเจว่าไงเพื่อน ได้อยู่เออฟรับ อือ โอ้โหเพื่อน love โอ้โหเพื่อน love ลูกสิบว่าไง โอ้โห วายเชื่อมโอ้ย scatter ยี่กูรู้วายเชื่อม scatter ลูกเจโบะได้อยู่วายเชื่อม scatter ต้องมาฟรีในฟรีต้องมาฟรีในฟรีต้องมา โบะปึงปังมา ปึงปังมาไหมลูกเอได้อยู่อีกหนึ่งตัวเพื่อนอีกหนึ่งตัวมาไหมไอ้ได้อยู่นะ ได้อยู่เลยปึงปังมานะ ขอปึงปังมาหน่อยดิ โอ้โห scatter ไม่มา scatter ไม่มา โอเคก็ถือว่ารอบนี้เราได้ฟรีไปทุกคนนะหกร้อยหกนะ โอ้โหบวกแล้วบวกมาเท่าตัวแล้ว บวกมาเท่าตัวแล้วทุนหนึ่งพันกูจัด bet สิบเลยไป เราบอกแล้วเรามันสายซื้อนะ เสียเวลาทำไมมันใช่ไหมซื้อซื้อหมดหมดแล้วเติมใหม่เออ ได้อยู่ดอกนี้ โอ้โหหมอปลาไม่มา โอ้ยเพื่อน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 โอ้ยโอ้ยได้ดูลูกเจช่องหนึ่งไอ้ลูกเคได้อยู่ ลูกเจโอ้โหลูกเจไม่มา ไอ้รอบนี้อย่าแผ่วเด้ bet สิบเลยนะเว้ย bet สิบเลยนะจ๊ะเออตัวคูณมาด้วย ลูกเจว่ายังไงได้อยู่พระสังฆจางเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะนี่ ลูกเจมา ลูกคิว เกมนี้ถ้าไม่โลภเราก็ได้กำไรเท่าตัวแล้วนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราบวกมาเท่าตัวแล้วว่ะ แต่เสียดายเกมนี้เป็นเกมที่แบบเฮ้ยตัวคูณกว่ามันจะมาดูดิ คูณมันยังน้อยอ่ะคูณมันน้อยมาก โอเคก็ถือว่าบวกมาแล้วกันนะทุกคนนะโอเคพอนี้เกมนี้เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ทุกคนนะ โอเคเข้ากลุ่มเมื่อกี้ทำปักหมุดคอมเมนต์แรกได้คลิปนะพอเลิกบายจุ๊บกันดีกว่าไป ค่อยจัดเกมถัดไปแล้วกัน บาย